รัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้คนทั่วโลก ชะลอการเดินทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลัก ที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศและยังก่อให้เกิดผลกระทบ ลดการจ้างแรงงานกว่า เจ็ดล้านคน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ประเทศไทยได้พยายามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับภาคการท่องเที่ยวมาตลอดในระยะเวลากว่าปี รัฐบาลได้พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการเปิดพื้นที่นำร่อง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจาก ต่างชาติในรูปแบบ New Normal ทั้งการกำหนดมาตรฐานสุขอนามัยเพื่อให้ผู้ประกอบการพร้อมรับการทดลองเปิดประเทศ โดยเริ่มจากโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สมุยพลัสและโครงการอื่นๆตามมาเป็นลำดับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวทั่วโลก และเป็นจุดเริ่มต้น ในการขยายไปสู่พื้นที่อื่นๆต่อไป ทำให้ภาคการท่องเที่ยวค่อยๆฟื้นฟูอย่างมีคุณภาพและมีความปลอดภัย ซึ่งต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานราชการหน่วยงานปกครองท้องถิ่น สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สมาคมการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการท่องเที่ยวและชาวไทยทุกคนที่ร่วมมือกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว นอกจากนี้ผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยว จะต้องปรับตัวให้พร้อมกับแนวโน้มการท่องเที่ยวและพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนิน ธุรกิจของตนเพื่อให้ก้าวตาม ทันผู้บริโภค ดังนั้นโครงการการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการท่องเที่ยว ยุคดิจิทัล Empowering Tech Tourism จะได้กำหนดจัดงานนวัตกรรมดิจิทัล ไทยพบผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในรูปแบบออนไลน์ภายใต้ชื่องาน